สวัสดีครับ อืม คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเขี้ยวเสือที่ว่าก่อนหน้านี้เราพูดถึงเขี้ยวหมีไปเนาะ ผมว่าผมคลิปหน้าผมจะเอาเขี้ยวเสือมารีวิว มาให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ เอาเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องประวัติ อันนี้เป็นเขี้ยวเสือไฟครับ เขี้ยวเสือไฟ เสือไฟเป็น เป็นเสือที่ขนาดตัวประมาณเท่าๆหมาเนี่ยครับ ไม่ใช่ใหญ่ครับ แต่มันมีอำนาจ มันตัวเล็กครับ แต่ว่ามันมีอำนาจ เป็น เป็นพญาเสือทั้งปวง เสือทุกตัวนี่ต้องหวั่นเกรงมัน ต้องกลัวมันครับ แล้วก็ไอ้พวกสัตว์ป่าทั้งหลายเนี่ย ต้องกลัวมัน กลัวเสือไฟเนี่ยครับ พูดถึงเรื่องพุทธคุณ ว่าเป็นมหาอุด มหาอำนาจ แล้วก็หายากด้วยครับ เขี้ยวเสือไฟ ถ้าแยกออกเป็นสาม สาม สามไซส์ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ เขี้ยวนี้นี่จะอยู่ประมาณไซส์กลางครับ ไม่เล็ก ไม่ใหญ่ครับ จะอยู่ไซส์กลาง รอยเส้นเลือด จะอยู่ประมาณไซส์กลาง เป็นเขี้ยวที่สวยงามและสมบูรณ์ และก็เป็นเขี้ยว เขี้ยว เขี้ยวซ้าย เขี้ยวซ้ายบนครับ เขี้ยวซ้ายด้านบน ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนนี่อยากได้ครับ คอมเมนต์ไว้เลยครับ อยากได้หรือสนใจ คอมเมนต์ไว้ครับ แต่ว่าเขี้ยวนี้ไม่ได้ให้นะ เพราะว่าผมมีเขี้ยวเดียว แต่ว่าถ้าอยากได้นี่ ผม ไม่แน่ผมสามารถหาได้ครับ เพราะว่าที่เพื่อนผมมีครับ ที่เพื่อนผมพอมี ที่ว่าผมไปเอามาด้วยเนี่ยครับ เนี่ยครับ เพื่อนผมอะพอมีอยู่ครับ ถ้าอยากได้คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะไปถามเขาให้ครับ แล้วก็ค่อยมาคุยกันอีกทีนึงครับ ครับ เขี้ยวเสือไฟ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ